CDKeys หรือชื่อใหม่ Loaded.com 3 ฟรี 1 มาทำยังไงไปดูกัน อันนี้บอกเลยว่าใครที่เล็งหลาย ๆ อย่างนะ ไม่ใช่แค่เกมเกมเดียว เล็งหลาย ๆ เกม ซื้อได้เลยพร้อมกันในตอนนี้เพราะ 3 ฟรี 1 ค่ะ เดี๋ยวพาไป ส่วนถ้าใครกลัวเข้าไปแล้วมันไม่ร่วมรายการ เผื่อนะ เผื่อใครไปเข้าหน้าเว็บแล้วมันไม่ร่วมรายการ เพราะเราไม่ได้เห็นตามที่เขากำหนด มันจะมีกำหนดด้วยว่าต้องซื้ออะไรถึงจะได้ ถ้าเกิดเราไปผิดหน้า มันจะแบบไม่เข้าอ่ะ ไม่ลดนะคะ เดี๋ยวมาบอกว่าทำไมถึงเข้าแพ็กตามนั้นแล้วทำไมยังไม่ลดอีก เดี๋ยวมาดูเหตุผลกันนะคะ อันดับแรก เข้าหน้าเว็บนี้ เดี๋ยวเมย์จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะคะ ใต้คลิปเลยนะคะ เพื่อให้เห็นว่า buy 3 ฟรี 1 มันได้อะไรบ้าง หลักๆแล้วมันไม่ใช่ว่าฟรี 1 หรอก ก็เป็น feel เหมือนแบบซื้อ 3 อ่ะ แล้วเขาลดเพิ่มอีก 30% แต่ด้วยความที่ตัวเกมแต่ละอันบางทีมันแบบลดเยอะจนเหมือนเท่าซื้อคีย์เกมอีกอันหนึ่งฟรีๆนะคะ เลยขออนุญาตใช้ง่ายๆเลยก็คือเหมือน 3 ฟรี 1 ไปเลยในตัวนะคะ เพราะว่าดูจากราคาเกมไม่ได้แพงมาก อ่ะ ยกตัวอย่างนะ สมมติว่าตอนนี้ทุกคนไม่ได้ล็อกอิน และทุกคนกด add คือสมมติเราเล็งอันเนี้ย แล้วเรากด add อ่ะ เรากด add ปึ้ง 1 2 อ่ะ 1อ่ะนะ add 2 add ไป add จนกว่ามันจะขึ้น แล้วก็ add อีกที อ่ะ 3 ถ้าของใคร add 3 แล้วไม่ขึ้นนะคะ แบบนี้ เห็นไหม ไม่ขึ้น 1 ยังไม่ได้ล็อกอิน ลองล็อกอินดูก่อน ล็อกอินคืออะไร ล็อกอินก็คือตรงนี้ค่ะ เข้าเป็นสมาชิกน่ะ แนะนำให้ล็อกอินเอาไว้ มันมีผลอะไรอ่ะ ไม่อยากจะเป็นสมาชิกต้องโหลด launcher ไหม ไม่ CDKeys เป็นเว็บ ขออนุญาตเรียกชื่อเก่าเนาะ CDKeys เป็นเว็บขายคีย์เกม ไม่ได้มี launcher ไม่ต้องไปเล่นเกมกับเขานะคะ เขาจะมีโค้ดให้กรอก โค้ดให้กรอกผ่านทางอีเมล แล้วก็ประวัติการซื้อเนี่ย มันจะมีโค้ดเอาไว้ แล้วเราก็ไปกรอกใน launcher ต่างๆที่เขาขาย มันมีทั้ง launcher Steam เธอต้องดูคีย์เกมก่อนนะ มุมขวาของโปสเตอร์ มัน เอ้ย มุมซ้ายของโปสเตอร์มันจะบอกว่าคีย์เป็นของอะไร กดเข้าไปดูในโปสเตอร์ใหญ่ก็ได้ กดเข้าไปอย่างนี้นะ มันจะบอกแพลตฟอร์มที่รองรับ อันนี้สามารถใช้ได้ในไทยโอเคนะคะ แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มอะไรเขาก็จะบอก Steam มันก็จะมีโลโก้เลยชัดเจน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะกรอกคีย์เราต้องดูก่อนว่าเกมนั้นเราต้องคีย์ที่ไหน ยกตัวอย่างสิ่งใกล้ตัวก็คือ The Sims ใช่ไหม กรอกใน EA App เพราะเป็นโลโก้ EA App จบ อันนี้คือวิธีกรอกแล้ว แต่ทำไมถึงไม่ขึ้นส่วนลดเหมือนที่เมย์พูด ให้ลองล็อกอินดูก่อน ล็อกอินเพื่อเก็บประวัติตัวเองไว้วันหนึ่งเรากลับมาซื้ออะไรใหม่จะได้รู้ว่า เฮ้ย ก่อนหน้านี้เราซื้ออะไรไปบ้าง หรือเฮ้ย เราซื้อผ่าน CDKeys Loaded จริงไหม นะคะ หรือถ้ามี anything jingle bell ปัญหา เราจะได้มีไปเลยว่าแบบโอเค ฉันเก็บไว้ใน ID อีเมลนี้ เวลาเช็คเมลจะได้ทีเดียวจบนะคะ ล็อกอินให้เรียบร้อย หลังจากนั้นพอล็อกอินแล้วทำไมก็ยังไม่ขึ้นนี่คะ ก็ยัง 1,300 ราคาเต็ม มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ให้ลองดูว่าเรามีอันที่ 4 ในใจหรือยัง ยกตัวอย่างนะ อันไหนดีอะ add to cart จริงๆเขามีบอกเลยนะ เขามีบอก warning อยู่ว่ามันไม่เข้าร่วมยังไง เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวขอเช็คก่อน ถ้ามันเข้าร่วมมันจะต้องลด เดี๋ยวลองเช็คเอาท์ดู แต่เขาบอกว่าคีย์นี้ไม่ไอ้นี่ในไทยนะ ไม่ร่วมในไทยอะไรสักอย่าง เราต้องลองดูด้วยนะว่าอันไหน activate ในไทย อันไหนไม่ activate ถ้าแดงอย่างเงี้ยอ่านก่อนเด้อ เมย์จะให้ดูเฉยๆว่ามันลดจริงๆหรือเปล่า อ่ะ ยกตัวอย่าง พอเรากดอันที่ 4 พอเรากดอันที่ 4 หน้าเนี้ยเราอาจจะยังไม่ชัดเจนว่าแถมหรือยัง ได้ลด 30% หรือยัง ให้กดเช็คเอาท์ค่ะ กดเช็คเอาท์ไปเลย อ่ะ พอกดเช็คเอาท์ปุ๊บ มันจะบอกเลยว่าเราซื้อ 4 ใช่ไหม ราคาเดิมเนี่ย 1,583 ได้ส่วนลด 30% 300 กว่าบาท เหลือ 1,238 เห็นปะ มันจะมาอยู่หน้านี้ ของใครไม่ขึ้นตรงหน้าเช็คเอาท์นะคะ ให้ลองล็อกอินดู มันจะได้ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้ซับซ้อนอะเมย์ก็ไม่รู้จะแนะนำยังไง แต่มันจะไม่ซับซ้อน เมื่อกี้เมย์ได้ส่วนลดเท่าไหร่นะ เราซื้อเกมอะไรก็ได้นะคะ ที่เขาอยู่ในจอนี้นะ อย่าซื้อนอกเหนือจากนั้น เพราะมันจะไม่ร่วม ลดไป 300 กว่าบาท เหลือ 1,283 เดี๋ยวเรามาดูว่ามันคุ้มจริงป่ะ เราซื้อ dev ใช่ไหม แต่ dev ไม่ได้ร่วมในไทย หมายถึงว่าคีย์พวกเขาเรียกนะเซิร์ฟมันอาจจะแบบตัวเกมอะตัวเกมไม่ได้เข้าร่วม แต่ว่าเมย์ยกตัวอย่างกดให้ดูเฉย สมมติเมย์ไม่เอาแล้วเราเปลี่ยนใจ เพราะเห็นว่าเอ้ยมันไม่ active ในไทยแลนด์อะเราเปลี่ยนใจไม่ซื้อ จริงๆ 3 แพ็คมันก็โอเคอยู่แล้ว แต่พอมาดูราคาปุ๊บ การซื้อ 3 แพ็ค 3 แพ็คว่ะ 3 แพ็ค 3 แพ็คล่อไป 1,301 บาท แต่พอเมื่อกี้เรากด 3 แถม 1 มันได้ 1,200 ปลายๆ เห็นป่ะ เพราะฉะนั้นเราจะซื้อ 3 เฉยๆทำไมใช่ไหมอ่ะ ยกตัวอย่างเราอาจจะซื้อซิมไปละ 3 ถูกใจ เพราะว่าต้องพากตามนี้นะ อย่านอกเหนือจากนี้นะคะ ต้องตามนี้เลย แต่เรารู้สึกว่าเรามีครบแล้วเอาไงดี สมมติว่าเมย์เพิ่มเป็นเกมอื่นอย่างเช่น อะไรดีที่ราคาใกล้เคียงอ่ะ เอาอันนี้ก็ได้ เอา GTA ก็ได้อะ364 บาท เพิ่มก่อน 364 บาท ตอนนี้ล่อไป 1,600จากตอนแรกที่ต้องจ่ายแค่ 1,300 ใช้ 3 แพ็ค งั้นเอา 1,600 ไปเลย จะ3แพ็คแถม 1ไหม ลองดูสิ โอ้ my god เหมือนได้ เหมือนได้ฟรี เธอดู GTA มัน 364 ใช่ไหม แล้วพอ discount อ่ะ มันเหลือ 300 มันลดไป 369 เหมือนเธอได้ GTA ฟรีมาอันหนึ่งก็ 3 แถม 1 อยู่นะ คือถ้าเราซื้อในราคาที่มันถัวเฉลี่ยพอๆกันเมย์คิดว่ามันจะใกล้เคียงกับการ get 3 เอ้ย buy 3 get 1 เออทำไมพูดไปเรื่อย buy three get one เออนะกว่าจะรู้เรื่อง นั่นแหละก็คือลองเช็คดู เพราะว่าตอนนี้มันมีเกมอื่นมี The Sims อยู่ในนั้นใช่ไหมเออ แล้วมันก็คุ้มไง ซึ่งแคมเปญนี้จบลงวันที่ 24 17 วันแรกจบลง 24 อย่าซื้อ 24 เป๊ะ เพราะว่าเวลาเมืองนอกกับเมืองไทยไม่ตรงกัน อันนี้เป็นเว็บเมืองนอกนะคะ เป็นเว็บเมืองนอกที่รองรับภาษาไทยเฉยๆ นึกออกปะแต่ไม่ใช่เว็บในคนไทย เพราะฉะนั้นพวกเวลาต่างชาติจะไม่เหมือนเรา เราอย่าไปซื้อวันสุดท้ายซะเกินไป หรือเฉียดเกินไป อย่างเขาบอกหมด 24 ก็ควรจะจบ 23 ได้แล้วในการซื้อนะคะ ประมาณนี้นะคะ แนะนำให้ล็อกอินค่ะ เก็บเกมไว้ มีปัญหานู่นนี่นั่น เราจะได้ไม่ต้องไปงงว่าล่าสุดไปซื้ออีเมลอะไร บางทีคนเราแบบไม่ยอมล็อกอิน แล้วก็ไปกรอกอีเมลไว้เวลาที่มันจะซื้อเป็นเขาเรียกนะ เป็นผู้เยี่ยมชมอ่ะ ก็คือกรอกอีเมลเพื่อรับทราบเนี่ย ไปกรอกอีเมลหนึ่งพออีกวันหนึ่งไปกรอกอีเมลหนึ่งซื้ออีกแพ็คก็กลับมากรอกอีเมลเก่า พอถึงเวลาจริงๆ เกิดมีอุบัติเหตุอะไรหรือนึกถึงจะแบบว่าซื้อไปหรือยังซื้อแล้วมีปัญหาจะแก้จำไม่ได้ว่าส่งไปเมลไหน เพราะฉะนั้นเอาเมลเมลเดียวค่ะ แล้วก็ใช้ยาวๆไปเลยนะคะ อีกอย่างคือเวลาเราล็อกอินปุ๊บเนี่ย หน้าเว็บเราอะพอมันเป็นภาษาไทยใช่ไหม พวกการชำระเงินอะมันจะขึ้น เออ พวกการชำระเงินในไทยมันจะขึ้น ถ้าเกิดเราไม่ล็อกอินอะบางทีมันจะเป็นการชำระเงินของต่างชาติ PayPal มั่ง จ่ายบัตรเครดิตเดบิตแต่ว่าพร้อมเพย์ไม่ขึ้น แต่ถ้าเราล็อกอินปุ๊บ ระบบมันจับได้ว่าเราเป็น location ที่ไทย มันจะมีพร้อมเพย์โอเคนะ เรื่องการชำระเงินก็จะง่ายขึ้นอีก โอเค แล้วก็อย่าลืม เวลาที่เราโอนพร้อมเพย์อะค่ะ มันโอนเข้าพวกการชำระเงินในไทยเป็นตัวกลางเนี่ย อย่าชำระเงินช่วง 5 ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนครึ่งนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงธนาคารเขาปิดเพื่อปรับปรุงยอด ปิดเพื่ออัปเดตยอด เออ ยอดเรามันจะไปคาอยู่ธนาคารกลาง แล้วเดี๋ยวจะแบบ เออทำไมซื้อแล้วยังไม่ได้ แต่ก็โอนแล้วไง โอนแล้ว แต่มันไม่ถึงปลายทาง มันเลยไม่ success เพราะฉะนั้นคนไทยนะคะ เลี่ยงการโอนกดเงิน ทุกอย่างอะเลี่ยงการโอนจ่ายกดเงินเวลา 5 ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนครึ่งกำลังดีค่ะ อันนี้เป็นเรื่อง basic นะ แต่ว่าบอกให้ทราบเพราะว่าบางทีทุกคนอาจจะไถ feed ตอนดึกแล้วเจออย่างเงี้ย มันก็ เออ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาแล้วแบบ เราบางทีเราไม่รอ ก็คือเห็นว่าไม่เข้าก็โอนเข้าไปใหม่อย่างเงี้ย ก็จะซ้ำซ้อนนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับใครที่เล็งเกมหลากหลายเอาไว้อยากได้เยอะแยะมากมายนะ สามารถซื้อได้เลยวันนี้ ย้ำว่าเฉพาะหน้าโหลดนี้นะคะ เพราะว่าเขามีกำหนดมาแล้วว่าต้องเป็นเกมอะไรบ้าง หรือถ้าเป็น เดอะซิม ก็ภาคเสริมอะไรบ้างก็มีแค่ที่กำหนด นอกเหนือจากกำหนดกดยังไงมันก็จะไม่ลด เพราะถือว่ามันไม่เข้าร่วมเงื่อนไขนั่นเอง เรียบร้อย โอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่กำลังรอซื้อคีย์เกมดีๆนะคะ ก็จริงๆแล้วเป็นเว็บที่เขาโอเคอยู่แล้ว ไม่ว่าจะยังไงก็คือพูดมาตลอดเนาะ พูดมาตลอดแต่ว่า หลังๆอาจจะไม่ได้พูดบ่อยมากนะคะ เพราะว่าด้วยตัวเมย์เองมีเงื่อนไขบางประการนะคะ แต่ว่าโดยรวมถามว่าเขาสามารถซื้อเกมอื่นๆได้เหมือนปกติ เหมือนพวก Steam EA ใช่ ใช่นะคะ แล้วก็ปัญหาค่อนข้างน้อยนะคะ ประมาณนี้ ใครที่เล็งอยู่ก็เชิญ เรียนเชิญดู เพราะว่าเกมจริงๆอ่ะ คนที่เล่นเกมมากๆ เยอะๆ จะรู้ว่าเกมไหนคุ้นตา เกมไหนเล็งไว้อยากมีแล้วยังไม่ได้มี ก็ลองเนี่ยค่ะ หน้าหนึ่งเต็มๆเลย ส่วนตัวเมย์ไม่ค่อยได้เล่นเกม มากเนาะ ไม่ได้เล่นเกมกระแสมาก หรือบางทีเล่นปุ๊บก็ลบ เพราะว่า อ๋อ ได้เล่นแล้วก็โอเค รู้แล้ว ไม่ใช่จริตเรา ก็กลับมาซบ The Sims 4 อินโซยเหมือนเดิม ประมาณอย่างนี้นะคะ โอเค งั้นวันนี้ลาทุกคนแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。
ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกัน ไม่ใช่ไปซื้อไปกินที่ร้านเลยใช้คนละครึ่งด้วย ไปละ บาย